ครับสวัสดีครับอาจารย์โมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
ครับครับเดี๋ยวผมขอย้อนเล่าก่อนครับตอนนี้ ผมอยู่กับอาจารย์เรียกว่าดรพิพึ่งบุญปานศิลา
อ่าพอพึ่งบุญครับพี่
พอพึ่งบุญปานศิลา
<laughs> ได้ครับพี่ครับ
แต่ว่าแนะนำศิลปินเนี่ยเราเรียกว่าโมมาแตง
โมมาแตงครับโมมาแตงครับอืม
ที่ที่ขอรบกวนเวลาอาจารย์ก็คือว่าเมื่อในช่วงช่วงวันครูที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสกู๊ปอยู่ชิ้นหนึ่ง
ครับผม
ผมสัมภาษณ์เกี่ยวกับศิลปินที่มาเป็นครู
ครับผมครับ
ทีนี้เขียนไปเขียนมาก็มาเจอครูท่านหนึ่งมาเป็นศิลปิน
ครับ
ซึ่งเป็นเป็นมุมมองที่ค่อนข้างแปลกและแตกต่าง
<laughs> ครับอืม
แล้วก็ในช่วง สองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่า อา อาจารย์โมเนี่ย
ครับ
มีกระแสในโลกโซเชียลก็คือไปทำคลิปไปสัมภาษณ์ศิลปินไปสัมภาษณ์เซเลบหลากหลายท่านเลย
ครับ ครับอืม
จนเกิดให้เกิดคนพิพากษ์พูดถึงกันเยอะมาก
ครับ
ครับ นี่อาจารย์เล่า อาจารย์ให้ฟังก่อนนะอาจารย์ โมมาแต่งอาจารย์แตงโมเนี่ย
<laughs> ครับ
มาเป็นนักร้องได้ไงเล่าให้ฟังก่อน
คือจริงๆแล้วผมชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กแล้วแหละเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาเป็นนักร้องเนาะเขาก็ร้องเพลงคุณพ่อร้องลูกกรุงคุณแม่ร้องลูกทุ่งอะไรเงี้ยแต่ตอนช่วง
ครับ
ผมก็ร้องเพลงตลอดอยู่ที่บ้านนะครับแต่ก็ไม่ได้ประกวดเป็นเรื่องเป็นราวจน จนมาอยู่มหาลัยนะครับก็เริ่มที่จะประกวดตอนตอนนั้นเรียนปริญญาโทได้ทุนเรียนต่อก็เลยมาร่วมประกวดกับน้องๆทำวงกันนะครับแต่บังเอิญว่าช่วงนั้นก็อยากทำเพลงนะแต่ก็ตัดสินใจว่าเอ้ยเรา รับทุนเรียนก่อนดีกว่าเพราะว่าเรา อนาคตของวงการเพลงตอนนั้นมันต้องออกเทปต้องมีค่ายอะไรเงี้ยก็อาจจะยากกว่าเราก็เลยกะเอ้ยเรามีหน้าที่ต้องทำก็ไปทำหน้าที่ตรงนั้นก่อนแล้วแต่ก็ยังมีความฝังใจลึกๆว่าเอ้ยเราก็อยากทำดนตรีนะอะไรเงี้ยจนเนี่ยผมเรียนสี่แปดจบพอจบปริญญาโทก็มาสอบเป็นอาจารย์ได้ที่มอเกษตร
ครับ
วิทยาเขตศรีราชานะครับคณะวิทยาศาสตร์ผมก็สอนหนังสืออีกสามปีหลังจากนั้นก็ลาไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอีกสามปี
อืม อืมไปที่ญี่ปุ่น
แล้วก็กลับมาจาก ใช่ญี่ปุ่นกลับมาจากญี่ปุ่นสามปีกว่าๆเนี่ยก็เลยเฮ้ยทุกอย่างมันลงตัวแล้วงานสอนงานวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มลงตัวหมดแล้วของผม
อืม ครับ
ผมก็เลยเฮ้ยเริ่มเอาเพลงเก่าๆมาลื้อแล้วก็รู้จักกับน้องๆในวงการก็เลยเขาก็เลยชักชวนว่าเออพี่ลองไปอัดแบบห้องอัดมาตรฐานดูไหมอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยเริ่มจากตรงนั้นครับก็เลยทำเพลงซิงเกิลแรกชื่อเพลงคิดถึงก็ไลน์ครับ
แสดงว่าเพลงเราเพลงเหล่านี้เราได้แต่งมาแล้วในช่วงที่กำลังทำวิจัยทำรายงานเรียนอยู่ก็แต่งเก็บไว้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ที่ผมมีเพลงที่แต่งไว้ประมาณสักสิบกว่าเพลงนะครับแต่เพลงคิดถึงก็ไลน์เนี่ยเดิมทีมันชื่อเพลงคิดถึงก็โทรมานะแต่มันเมโลดี้เดียวกันครับก็เลยกะว่าเอ้ยมาเราเรามาปรับเนื้อใหม่ดีกว่าก็มีพวกทีมงานช่วยกันปรับเนื้อนะครับคิดถึงก็ไลน์เนี่ยมีมีมีคนช่วยปรับเนื้อช่วย
อืม อืม
arrange เพลงด้วยนะครับแต่เพลงที่สองที่ซิงเกิลที่สองที่จะปล่อยเร็วๆนี้ผมทำคนเดียวครับก็มีส่วนใหญ่จะเป็นเพลงแต่งใหม่ที่เอามาปล่อยเพราะเพลงเก่าๆมันภาษาเริ่มเก่าเดี๋ยวคงจะต้องเอามาปรับครับพี่อืม
อืม ครับ อืมครับ
ครับ
อาจารย์ไปได้แนวคิดได้สไตล์ได้แบบ มาจากไหนสไตล์ที่เป็นป๊อปร็อกจริงๆผมฟังเพลงอาจารย์ผมผมนึกนึกว่าเป็นอินดี้ลูกทุ่งหรืออะไรด้วยซ้ำไปนะ
<laughs> จริงๆก็อยากให้เป็นอินดี้ลูกทุ่งนะเพราะว่าเขาเขาฮิตอินดี้ลูกทุ่งกันอะไรเงี้ยก็จริงๆผมชอบร้องเพลงแนวป๊อปร็อกอยู่แล้วครับคือจะร็อกมากก็ร็อกไม่หนักแต่ช่วงที่เรียนปริญญาตรีเนี่ยที่ที่บางแสนนะครับช่วงนั้นจะร้องร็อกร็อกซะเยอะร้องพี่เสกโลโซอะไรเงี้ยเริ่มเล่นหัดกีตาร์อะไรเงี้ยแต่หลังๆมาเรารู้สึกว่าเราสังคมมันวุ่นวายคนน่าจะชอบฟังอะไรสบายๆมากกว่าก็เลยปรับความแรงของความเป็นร็อกลงมาให้เป็นป๊อปร็อกอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็เลยยังคุยกับทีมงานว่าเฮ้ยเราเป็น ซี เอส อาร์ ป๊อปร็อกนะเพราะเราทำ ซี เอส อาร์ ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นนะฮะ
อาจารย์ อาจารย์ปล่อยเพลงคิดถึงก็ไลน์เมื่อเมื่อเดือน ปลายปีที่แล้วนะ
ธันวาคมได้วันวันคริสต์มาสปีที่แล้วยี่สิบห้าธันวาคมครับ
ปล่อยสักพักก็เจอโควิดเลย
เจอโควิดเลยทำเพลงที่สองยากเลย <laughs> ห้องอัดเข้าไม่ได้เลยเพลงที่สองตอนนี้นะ
อืมครับเพลงเพลงที่สองนี่เป็นยังไงฮะเราไล่ฟังหน่อย
ครับ เพลงที่สองเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักนะครับเป็นเนื้อเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ดีพอสำหรับผู้หญิงเขาก็เลยเสียสละให้ผู้หญิงเนี่ย ไปเออให้โอกาสผู้หญิงได้ไปดูคนอื่นนะเออคุณคบกับเราก็ไม่เป็นไรหรอกเรายัง
อืม
ยังยังยังอาจจะยังไม่เหมาะกับคุณยังไม่อบอุ่น
ครับ
อย่างเงี้ยก็เปิดโอกาสให้ผู้หญิงเนี่ยได้มองคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็จะหักมุมนิดนึงก็แนว
อื ม
ซี เอส อาร์ คือหักมุมว่าผู้หญิงก็ไม่ได้ไปหรอกผู้หญิงไม่ได้ต้องการคน perfect แต่เขารักที่ตัวเราอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมชื่อเพลงฝืนยินดีซิงเกิลที่สองฮะฟังสบายๆครับ
อืมไอไอ
ครับประมาณนั้น
ซิงเกิล ซิงเกิลสองก็น่าจะปล่อยหรือยังหรือว่ากำลังรอที่จะ launch
ยังยังยังไม่ได้ปล่อยเลยครับพี่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีขั้นตอนการอัดทำเป็นตัว master นะครับเพราะว่าตัว demo เสร็จตั้งสองเดือนแล้วครับแต่ยังไม่ได้เข้าห้องอัดเพราะว่าติดโควิดนี่แหละครับ
อืม
ช่วงโควิดแล้วก็อัดตอนแรกกำลังคิดว่าจะทำเป็น เอ็ม วี เลยหรือว่าจะเป็น Official Audio ก่อนเดี๋ยวกำลังคุยกับทีมงานอยู่ครับก็น่าจะเร็วๆนี้ครับอืมครับ
ครับ ตอนนี้ใน YouTube มันมีคลิป ของอาจารย์ที่ไปสัมภาษณ์ Fucking Hero ไปสัมภาษณ์มหาสมปอง
อ่ะ
หลากหลายเลยเป็นที่พูดถึงกัน
ครับ
ทำไมทำเรื่องนี้ฮะ
คือจริงๆเนี่ยไอ ตอนที่ผมทำช่อง YouTube เนี่ยจริงๆผมทำมา แปดเก้า ปีแล้วนะแต่มันก็จะเป็นเรื่องของธรรมะบ้างปล่อยเพลงปล่อยให้ความรู้บ้างสื่อออนไลน์บ้างแต่ก็ยังไม่เป็น
อืม
Official คราวนี้ผมก็นั่งคิดว่าเอ้ยผมทำเพลงอย่างเดียวเนี่ยก็มีช่องของตัวเองแล้วเพราะว่าทำช่องมาเพื่อปล่อยเพลงคราวนี้มันน่าจะมีอะไรที่เราทำได้มากกว่านั้นแล้วผมอยู่กับเด็กไง
อืม ฮะ
ผมเห็นเด็กผมเห็นคนผมคุยกับคนเยอะเพราะเราเป็นอาจารย์เราคุยกับคนเยอะเรารู้ว่า ทุกคนเนี่ยอยากประสบความสำเร็จหมดเลยนะแต่เขาบางทีขาดแรงบันดาลใจ
อืม
ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไงบางคนอยากได้สูตรสำเร็จซึ่งผมคิดว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จของทุกๆอาชีพ
ครับ
ผมก็นั่งคุยกับทีมงานว่าเฮ้ยผมอยากทำ ซี เอส อาร์ สักอย่างนึงแต่คง คงคงจะเป็นอะไรที่เหมาะกับเรา การที่จะให้ผมไปอ่านหนังสือ ดีๆแล้วมันถ่ายทอดให้คนอื่นเนี่ยอาจจะ
ครับ
อาจจะไม่เพียงพอเพราะว่า
อืม
มันไม่ได้ไม่ถึงกึ๋นเขาเรียกไม่ถึงกึ๋นแล้วไม่ถึงประสบการณ์ที่แท้จริง ผมก็เลยนั่งคิดว่าเอ้ยผมน่าจะสัมภาษณ์คนคนที่เขาสำเร็จจริงๆนะแล้วผมจะเริ่มยังไงผมก็ต้องเริ่มจากรอบตัวผมก่อนเริ่มจากศิลปินนักร้องผมสัมภาษณ์มาสิบกว่าคนนะสิบหกคน แต่ยังไม่ได้ปล่อยไปครับเพราะว่าขั้นตอนการตัดต่ออยู่ครับ
อืม อืม
สัมภาษณ์หมดทั้งผู้กำกับหนังพี่พจน์อานนท์พี่ปรัชญาปิ่นแก้วพี่เกลือพวกนี้สัมภาษณ์หมดน้องแพนเค้ก
อืม
พี่น้อยวงภูศิลปินพี่เอ็มอรรถพลพวกนี้สัมภาษณ์สัมภาษณ์เก็บไว้กำลังจะรอปล่อยออกไปนะครับเพื่อที่จะไปเติมไปเติมไปไปไปดูมุมมองที่คนที่เขาสำเร็จ
ฮะ อืม ฮะ
นะฮะว่าคนที่เขาสำเร็จและอยู่วงการนานๆอย่างพี่นีโน่อย่างเงี้ยเขาอยู่มาในวงการได้นานขนาดนี้เขาใช้ปรัชญาอะไรในการดำเนินงานดำเนินชีวิตและก็อาชีพของเขามีสูตรสำเร็จไหม
อืม
สุดท้ายแล้วมันเรามาเจอว่าทุกๆคนเนี่ย
ครับ
มีสิ่งคล้ายกันคือใช้ความอดทนใช้ความพยายาม
อืม
ไม่ง่ายกว่าที่เขาจะมีวันนี้มันก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ของเราที่ว่าอย่าให้เวลาเป็นข้อจำกัดในการทำตามฝันเพราะว่า
อืม อืม
ถ้าเราอยากทำอะไรอย่างตัวผมเองเนี่ยอยากทำทำเพลงอายุเราก็สามสิบกว่าแล้วเนาะ แต่เราถ้าเกิดว่าเราไม่ลงมือทำในในวันนี้วันข้างหน้าเราเราอาจจะแก่ลงอาจจะทำไม่ได้ก็ได้
อืม
ก็เลยกะว่าเอออยากให้พี่ๆที่เขาเป็นคนสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์อีกนักธุรกิจที่เขาสำเร็จอะไรทุกอาชีพที่เขาเขาสำเร็จเนี่ยให้มาพูดให้คนอื่นฟังซิเป็นคลิปสั้นๆสิบนาทีสิบห้านาทีอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นเห็นว่าเอ้ยมันไม่ง่ายนะที่เขาจะได้
อืม
คนที่กำลังจะทำอยู่แล้วท้อก็อาจจะลุกขึ้นมาเออคนอื่นเขายังล้มลุกคลุกคลานมา
อืม
กว่าจะได้วันนี้อะไรประมาณนี้ครับคืออยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับให้กับคนไทยให้กับน้องๆมันเริ่มต้นจากลูกศิษย์ก่อนตอนแรกอยากให้ลูกศิษย์ดู
ครับ ฮะ
นะครับตอนหลังๆก็เลยบอกมันไม่พอหรอกเราควรถ้าเรามีสิ่งที่ดีๆเราควรจะถ่ายทอดให้กับสังคมไปเลยและที่สำคัญคือมันอาจจะไม่หวือหวา
ฮะ ครับ
คนอาจจะไม่ได้ดูเป็นสิบยี่สิบล้านแต่เราต้องการโฟกัสไปที่คนที่ต้องการที่จะทำฝันจริงๆคนที่อยากจะสำเร็จจริงๆครับประมาณนี้ครับสำหรับการสัมภาษณ์ ศิลปินดาราแล้วก็ พี่ๆในวงการก็เริ่มเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับปกปกติที่ผมเจอศิลปินดารามาก็
ฮะ
มักจะแบบเป็น artist ผมยาวอยู่ในผับดูดบุหรี่ สร้างแรงบันดาลใจ นี่เป็นรายแรกที่ผมเจอเป็นอาจารย์สวมแว่นอยู่ในมหาวิทยาลัยสอนฟิสิกส์อาจารย์จัดการการ ทำงานสอนฟิสิกส์สอนฟิสิกส์ด้วยนะฮะกับการเขียนเพลงเนี่ย เราจัดการเรื่องนี้ได้ยังไงครับอาจารย์
คือจริงๆฟิสิกส์เป็นเป็นเรื่องของธรรมชาตินะเนาะมันเป็นวิชาที่ศึกษาธรรมชาติและเป็นพื้นฐานในวิศวะนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วจะเห็นว่านักฟิสิกส์ในอดีตเนี่ยเขาจะอารมณ์สุนทรีนะไอน์สไตน์อย่างเงี้ย
ครับ
จะเล่นดนตรีและนักฟิสิกส์ส่วนใหญ่ก็เล่นดนตรีนะ
ครับ
อืม อาจจะบางคนอาจจะไม่ได้เอาออกมาถ่ายทอดอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนเรื่องงานการเรียนการสอนเนี่ยฟิสิกส์มันเป็นวิชาที่มันไม่ได้ยากนะมันมีมันมีแก่นของมันพอมีแก่นของมันปุ๊บมันจะไม่ไม่เหนื่อยมากในการที่ต้องอ่านหนังสือเยอะเพราะนั้นเราเข้าใจแก่นของมันปุ๊บทำความเข้าใจปรัชญาของมันแก่นของมันเราก็จะเข้าใจมันได้
อืม อืม อืม
แล้วมันก็จะติดตัวเราไปเลยโดยอย่างผมสอนหนังสือผมไม่ต้องเตรียมสอนเพราะว่า
ครับ
ยิ่งนานวันมันก็จะยิ่งดีขึ้น เพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วเพราะนั้นงานสอนผมถือว่าไม่หนักไม่หนักนะครับแม้จะสอนเยอะแต่ก็ไม่หนักเพราะว่ามันอยู่มันถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือมันเข้าเลือดเราแหละ อย่างนี้เป็นต้นนะครับมันเข้าเลือดเราแล้วส่วนงานเพลงอะไรเงี้ย
ฮะ
ตอนแรกๆผมถือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับเพราะว่าผมปกติกลางคืนเนี่ยผมจะต้องมี relax อยู่แล้วทั้งฟังเพลงดู เอ็ม วี อย่างเงี้ยเราก็ทำทุกวันอยู่แล้วเราก็เอาเวลาตรงนั้นน่ะเอามาทำงานของเรานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราว่างอยู่แล้วเล่นคอนเสิร์ตการกุศลอะไรเงี้ยเราก็เล่นเสาร์อาทิตย์มันก็จะไม่กระทบงานหลักเราตรงนี้นะครับก็แบ่งเวลาเอาประกอบกับผมไม่ได้มีครอบครัวเนาะยังไม่ไม่แต่งงานมีภรรยามีลูกก็เลยมีเวลาว่างเยอะกว่าคนอื่นเขาหน่อยโชคดีนิดนึงครับ
ครับ ครับ
ไม่รู้ว่าโชคดีเปล่านะพี่แจ็คไม่มีแฟน
<laughs> อาจารย์ฮะชีวิตชีวิตภายใต้พรกฉุกเฉินตรงอาจารย์อยู่ศรีราชาใช่ไหมอาจารย์
ครับครับผมอยู่ศรีราชาครับพี่อืม
พรกฉุกเฉินตรงนั้นเป็นไงบ้างครับอาจารย์ชีวิตอาจารย์เป็นไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าผมใช้ชีวิตปกตินะครับแล้วก็บางวันก็ ทำงานที่บ้านนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะมามหาลัยนะครับเพราะว่าคนไม่ค่อยมาไม่ค่อยมีนะครับ
อืม
ไม่ไม่คนค่อนข้างเบาบางนะครับแล้วก็คืองานเราบางครั้งมันต้องทดลองเนาะมันต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องมาอยู่ในห้องแลบอะไรเงี้ยครับก็ถามว่ามันเครียดไหมช่วงแรกก็อึดอัดนิดนึงเพราะว่าปกติเราจะได้
อืม
เดินห้างเดินอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะรีแลกซ์ช่วงนี้ก็อ่ะในเมื่อทุกคนก็อยู่บ้านเราก็อยู่บ้านด้วยอย่างผมจะไปทำวิจัยมีแผนเนี่ยจริงๆเดือนนี้จะไม่อยู่นะจะไปทำวิจัยแต่
ครับ อืม
ทำไงได้ก็ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เราก็ต้องช่วยกันถามว่าโอเคไหมคุณภาพชีวิตก็ อยู่ในระดับที่ดีนะอย่างน้อยได้อยู่บ้านทำงานบ้านทำสวนจัดสวนอะไรไปเรื่อยเฉอยก็ถือว่าเราเอาแค่แค่เขาเรียกอะไรสลับสลับงานมาทำแค่นั้นเองนะครับ
มันจำเป็นไหมว่าต้องไปยืนอยู่ริมหาดแล้วก็เขียนเพลง
<laughs> ไม่จำเป็นพี่แจ็คเพลงเนี่ยนะไม่ใช่อยู่ๆจะเขียนได้นะ
<laughs> ครับ
อืม อย่างเพลงฝืนยินดีเนี่ยผมขับรถอยู่นะแล้วมันนึกอารมณ์
ฮะ
feeling ตรงนั้นมันมันมันมา
ฮะ
ก็เลยเอามือถือเนี่ยขึ้นขึ้นมาอัดแล้วก็พูดเลยพูดไปเลย
อืม
พูดเป็นโครงไว้ก่อน
ครับ
เสร็จปุ๊บพอได้มันจะได้ท่อนฮุกก่อนส่วนใหญ่เพลงผมจะได้ท่อนฮุกมาก่อน
อืม
พอได้ท่อนฮุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับหัวท้ายเอาประมาณนี้คือถ้าเกิดตั้งใจทำมันมันมันไม่ออกพี่งานศิลปะมันต้อง
ครับ อืม
อาศัย feeling นิดนึง <laughs> ไม่ต้องไปนั่งริมหาดแต่เคยคุยกับพี่ๆนักแต่งเพลงบางคนนะครับเขาบอกว่า
อืม
เฮ้ยบางทีมันก็ต้องอาศัย feeling แบบเช่นเพลงที่เกี่ยวกับเมาก็อาจจะต้องไปนั่งในผับอะไรเงี้ย
ฮะ อืม
แต่ผมผมผมยังไม่ถึงจุดนั้นครับยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่ครับผม
อาจารย์ต้องดื่ม ก่อนไหมถึงจะได้สักท่อนฮุก
ไม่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 ดื่มส่วนใหญ่เพลงเพลงหรือว่าคำดีๆมันจะมาตอนเราเดินบ้างเราขับรถเงี้ยผมจะเป็นเงี้ย
อืม อืม
อืมตอนเราเดินเราออกกำลังกายเราวิ่งเงี้ยมันจะมาหลังๆคือช่วงนี้มันดีตรงที่มันมีโทรศัพท์อัดมือถือได้ไง
ครับ
มือถืออ่ามีโปรแกรมในมือถือแล้วก็หยิบมาอัด
อืม
อัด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 มาไว้ได้ท่อนหนึ่งก็อัดไว้อัดไว้แล้วถึงเวลาก็มาเปิดฟังแล้วเขียนออกมาครับอืม
อืมอาจารย์ครับภายใต้
ครับพี่
ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ซึ่งสังคมไทยเราคนไทยเรากำลัง เอ่อเรียกว่ากังวลใจแล้วก็ทุกข์กับอนาคตที่จะมาถึง อาจารย์ว่าสิ่งเหล่านี้ทำจะทำให้คนเรา
ครับอืม
ทดท้อหรือว่าหมดกำลังใจหรือว่าหมดพลังที่จะคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆไหมอาจารย์
ผมกลับมองในทางตรงกันข้ามนะ ผมว่าทุกทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย อ่ะปัจจุบันเนี่ยคนอยู่บ้านเนี่ยผมก็จะเห็นว่าคนทำคลิปออกมาเต็มเลย
อืม
คลิปเบาสมองคลิปอะไรอยู่ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยเต็มออกมาเลย
อืม
แล้วก็ถ้ามองในแง่ของความเครียดคนที่ไม่มีงานทำหรือคนที่ทำงานตามโรงงานแล้วกลับบ้านเกิดเนี่ยโอเคช่วงแรกรายได้มันอาจจะหายไปแต่ถ้าเกิดเราได้กลับไปอยู่บ้านแล้วบางทีเราอาจจะไปเจอธุรกิจใหม่ๆ ในแถวบ้านเราก็ได้หรือเราอาจจะกลับไปแล้วเออจากคนที่ไม่เคยทำสวนปลูกผักก็อาจจะไปลองปลูกผักดูอาจจะชอบวิถีตรงนั้นแล้ว กลับไปอยู่บ้านเลยก็ได้มันอาจจะเป็นครั้งนี้อาจจะเป็นการกระจายผมว่ากระจาย กระจายคนออกไปก็ได้บางคนอย่างผมเนี่ยกลับบ้านแล้วไม่ค่อยอยากจะกลับมามหาลัยเพราะกลับบ้านแล้วก็ทำนู่นทำนี้ก็ติดอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าอาจจะเกิดอาชีพใหม่ๆขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการขนส่งเรื่องแกร็บเรื่องอะไรเนี่ยมีอาชีพใหม่ๆขึ้นมาเต็มเลย
อืม ครับ
ผมว่าถ้ามองในแง่ของโอกาสเนี่ยเราก็หาโอกาสทำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีงานทำหรืออะไรอย่างนี้ก็
อืม ครับ
ค่อยๆลองหาโอกาสซึ่งความรู้ต่างๆมันก็อยู่ใน YouTube เต็มเลยเราลอง search ดูนะครับ
อืม
เริ่มจากเล็กไปใหญ่ก่อนการทำงานนะครับเริ่มจากลองผิดลองถูกเวลาล้มเราไม่เจ็บตัวมากนะครับ
ครับ
อาจจะทำค้าขายที่บ้านเล็กๆน้อยๆค่อยๆเริ่มไปนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยครับอยากให้เราผ่านวิกฤตไปด้วยกันทุกคนครับ
ครับครับสุดท้ายนี้ผมจะฝากคำพูดของอาจารย์ไว้นะครับ อาจารย์บอกผมว่า
ครับ
อย่าให้เวลาจำกัดความฝันขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับครับอย่าอย่าให้เวลาเป็นข้อจำกัดในการทำตามฝันครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ